ผมว่าแล้วสักวันต้องพลาดสักวันต้องมีการสูญเสียใครที่แกล้งไม่รู้ในเจตนาหรือว่าเหลี่ยมเจตนาต่างๆก็ ให้เป็นเรื่องเวรกรรมอย่างเดียวนะ แต่ผมพูดเสมอสักวันต้องพลาด ผมพูดกับ พรรคพวกผมว่าสักวัน คอนเทนต์แบบนี้ต้องพลาด ต้องมีการสูญเสีย ผมพลาดผมพูดตลอด นะว่าเราต้องพลาด ต้องไม่คิดว่าจะเป็นแบงค์เลสเตอร์แล้วไม่คิดว่าจะเป็น เรื่องแบบนี้แล้ว นู่นนะเวรกรรมอย่างเดียว อย่าถามเลยว่าใครผิดนะ อยู่ที่เจตนาของคนนะครับอยู่ที่เจตนาของคนเจตนาดี ก็รอดพ้นเวรกรรมไป แต่ถ้าใครเจตนาไม่ดีก็ให้รับผลกรรมไปเอางี้ดีกว่านะครับ ใครที่ส่งแก้วให้ว่าเจตนาเอ็นดูไม่รู้ว่ามันดื่มเยอะมาแล้วจริงๆเอ็นดูอยากจะให้โบนัสมันปีใหม่เอ็นดูก็ ไม่รู้ไม่ผิดไม่เจตนาไม่ผิด นะครับผมแล้วน้องไม่ได้โดนบังคับน้องเต็มใจเข้าใจนะครับ แต่ถ้าใครไม่เจตแต่ถ้าใครที่ เจตนาก็ปล่อยให้เป็นเรื่องเวรกรรมนะครับ ใครที่แกล้งไม่รู้ในเจตนาหรือว่าเหลี่ยมเจตนาต่างๆก็ ให้เป็นเรื่องเวรกรรมอย่างเดียวนะ นะครับ ผมว่าแล้วสักวันต้องพลาดสักวันต้องมีการสูญเสีย ไม่อยากพูดเยอะนะ
สวัสดีครับผมแบงค์เลเตอร์นะครับวันนี้ก็มาครั้งแรกนะครับที่ภูทับเบิกนะครับคือบรรยากาศตอนนี้ผมให้สิบคือหนาวมากนะครับบรรยากาศถ้าเกิดใครมาตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเตรียมผ้ากันหนาวมาเยอะๆนะครับเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวมาเยอะๆบอกได้เลยว่ามาครั้งแรกนอนหนึ่งคืนสองวันสนุกมากๆครับผมทริปนี้บอกได้เลยภูทับเบิกครับของจริง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ